ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง ม้ามืด เธอเป็นคนมีใบหน้าไม่สะดุดตา แต่เธอกลายเป็นม้ามืด เมื่อเธอได้สวมมงกุฎนางงาม แม้เขาจะมีสถิติในการวิ่งไม่ดีนัก แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง เขามีผลการเรียนระดับพอใช้ แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืดเมื่อสอบได้ที่หนึ่ง เขาไม่มีบทบาทอะไรมากนักในองค์กร แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้นำองค์กร ตอนเป็นเด็กฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี